สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่คือน้ำมันไม่ไหลเนาะ ทำเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ลองไล่น้ำดูแล้วนะคะ น้ำไม่ไหลเนาะก็เลยต้อง รื้อใหม่ค่ะรื้อใหม่แล้วก็แซะร่องออกใหม่อีกนะคะ เพราะว่ามันสูงเนาะ มันสูงก็เลยต้องแซะร่องให้น้ำไหลใหม่นะคะ เพราะว่าน้ำมันขังอยู่หน้าบ้านเนาะ นี่ทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จเนาะ
หลายหลาย
ก็เลยลองน้ำดูว่าน้ำไหลไหมน้ำไม่ไหลก็เลยต้องรื้อใหม่ค่ะ ต้องรื้อใหม่ก็แซะร่องใหม่เนาะเดี๋ยวจะได้ใส่ท่อใหม่ แล้วก็เอาปูนมาอัดเข้าใหม่ๆอีกเนาะ ตอนที่ปูนมันยังไม่แข็งเนาะ โชคดีที่ปูนมันยังไม่แข็งตัวนะคะ
ครบ5 เซตแล้ว
โอ้ค่ะ
แม่รองญาติที่แล้วก็ขอหน้าไก่ด้วย ก็ได้รับ
ที่ FC กล้าสั่ง ตอนนี้มีไหมนาฬิกาน่ะหมดแล้วบอก
เห็นความเปลี่ยนแปลง
นาฬิกาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับหมดแล้วนาฬิกาตัดเที่ยงคืน นาฬิกาตัดเที่ยงคืนนี่ของกัปตัน
ไม่เป็นไรค่ะใหญ่ๆมันใหญ่
นาฬิกาหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
นี่ต้องเอาให้ต่ำๆนะคะ น้ำถึงจะไหลเนาะ เพราะตอนที่ใส่ท่อไปนั้นมันสูงไปเนาะมันสูงไป
20 ท่านนะครับ106มากมาก
วุ่นวายขนาดเลย ให้ทำยังไงอ่ะลูก ต้องมาสักสองตัวเลย เอา
โอ้ย
เพื่อที่ให้น้ำหน้าบ้านนะคะ
นั่งฟังนั่งฟัง
เพื่อที่ให้น้ำหน้าบ้านนี้ที่มันขังอยู่หน้าบ้านนี้นะคะ
ฝากดารานี่
ให้มันไหลเนาะนี่ก็ไหลแล้วนะคะไหลแห้งหมดแล้วนะคะ
ดาราใหญ่ค่ะ
ทีนี้ก็จะ
ดาราขาย
ดาราใหญ่กับถอยหน้าถอยหลังอยู่ค่ะบ่นอนสักเทื่อ
ต้องฝากนิกกี้ใช่ไหมต้องฝากนิกกี้เด้อ
นิกกี้มารีวิวเรียให้หน่อย นิกกี้
นั่งลง
มารีวิวเรียให้หน่อย
มารีวิวเรียนะคะ
กินแล้วผอมไหมกินแล้วผอมไหม
น่ารักมากเยียดเยียดก็ท้องเยียด นั่งลงนั่งลง
บอกว่านิกกี้กินไม่ได้ ครับก็เลยเมินแน่ไปแล้ว
ได้แล้วบ่นี้ แต่มองนี่ยังต่ำอยู่แห้งแล้วทั้งคุณน่ะมองนี่ยังสูงอยู่
ผ่านช่อง
มองปลายมันน่ะ
หน่อยค่ะขอบคุณนะคะถ้าซื้อผ่านช่องแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ครับผมสั่งได้กับยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ สั่งที่ช่องไหนนะครับ
ขอบคุณล่วงหน้าไปเลยนะคะใครสั่ง อ๋อพ่อจิมไปไหนนิกกี้ อ๋อไปแล้วค่ะเพื่อนเอาไอ้นิกกี้ไป
ช่องแม่ออฟด้วย ช่องแม่ออฟครับ
เลี้ยงข้าว
สั่งช่องไหนก็ได้นะครับช่องนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่น
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะถ้า FC ท่านใดจะสั่งผ่านช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
100 บาทต่อกล่อง นะครับ คุณลูกค้าก็จะได้ทั้งรีอาไปทานดูแลสุขภาพตัวเอง
ลูกค้าก็ได
ดูแลรูป้ร่างตัวเอง
นะคะยูทูบเบอร์ก็ได
และ
้
ได้เซตนี้
คุณลูกค้าก็ได้นะคะแม่ออฟทำดีทำง่าย
ไปทั้งเซตนะครับเพื่อที่จะดูแลผิวหน้า
ใช่แล้วครับ
นะครับนะดูแลผิวหน้าด้วย เพราะว่าเป็นไฮยาเซรั่มนะครับนำเข้าจากเกาหลีแล้วก็
หน้าบ้านก็จะมี
ขวด เรา
ต่างประเทศส่งไหมส่งนะครับต่างประเทศ
ส่งนะครับส่ง
พี่ๆขายรีอานะคะ
เนี่ยจะ ค่าขนส่งเนาะ
แล้วก็ช่อง YouTube
1,200 บาท
นะคะ
ครับ
นะครับ
เพื่อให้ช่อง YouTube มีรายได้เนาะ
ส่วนใหญ่แล้วต่างประเทศจะซื้อมากกว่า 2เซตนะครับ2 ถึง3 เซต
ถ้าสั่งซื้อรีอาผ่านช่องแม่ดาก็แม่ดาก็จะได้
เพราะว่าอะไรประหยัดค่าส่ง
ใช่ครับ
นะครับว่าทานเนี่ยตั้งใจ
ค่าคอมมิชชั่นด้วย
เพราะค่าส่งเท่าเดิม
ลด
นะคะ
ตั้งใจดูแลรูปร่างอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ตั้งใจที่จะทานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเห็นผลแน่นอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้เห็น บุคคลอ้างอิง
แซะแล้วหรือเปล่าคะนี่นะ
ที่ทานจริง
แล้วหรือเปล่านี่นะ
ยัง
นะครับทานจริง
มันยังสูงอยู่บ่
จะรู้จัก
รู้จักเยอะค่ะรู้จักเยอะ
ยังสูงอยู่เนาะ
จะติดตามผลงานของ พี่เขามานะ
ก็จะ
จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของรูปร่างด้วย
ลองดูวันนี้ดิเดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวพี่ทนายก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปดูพี่ทนายน่าจะมีอัปเดต
ใช่
นะครับพี่ทนายน่าจะมีอัปเดตในเรื่องของ
น้ำมันจะได้ไหลลงไปข้างล่างเนาะ
น้ำหนัก นะครับแล้วก็ลองดูว่านะครับใบหน้าของพี่ทนายตอนนี้เริ่มเรียวขึ้น
ถ้าน้ำมันขังอยู่หน้าบ้านยุงก็คงจะเยอะ
เนื่องจากว่า นะครับชั้นไขมันนะครับชั้นไขมันนะครับ ทุกส่วนที่มันเกินอยู่ นะครับ ทุกส่วนที่มันเกินอยู่จะถูกดึงออกมาใช้นะครับนะดึงออกมาใช้แล้วก็ทำให้นะครับส่วนเกินชั้นไขมันส่วนเกินลดลง
มาแล้วมาแล้วแม่ออฟกกอกขอบคุณนะคุณแจ่มนะคะ
นะครับ นะ ด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ER
ครับ
นะครับแล้วก็
ยิ่งทานคู่กันเนาะ
มาฟังกับผลิตภัณฑ์ลีอาค่ะ
ER5 นะครับ
ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจในตอนเย็นนี้
นะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยครับ
ฟันลีอา
คุณแม่บุญ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปหาคนมาบ้างนะ
ไว้ ยกให้พี่ FC นะครับ ยกให้พี่ FC ที่สนใจที่จะดูแลรูปร่าง
ค่ะนี่ก็ยังไม่เสร็จเนาะก็ยังขุดต่ออีกค่ะ
นะครับอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนเดิม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอก
เหมือนเมื่อ 5-6 เดือนที่ผ่านมา เหมือนช่วง ปี 2ปีก่อนโควิดที่ผ่านมา
ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ทำไม